เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะได้บรรยายถึงเหตุการณ์ของสังฆมณฑลหลังพุทธปรินิพพานไปแล้ว
พูดเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ต้องไปเบรกไม่ต้องไปหยุด <laughs> พูดไปเรื่อย
อืมอืม
แสดงว่าอาจารย์นี่ มีความรู้มีความจำอะไรที่ยอดเยี่ยมมากประมาณนั้นนะครับ
อืม อืมอืม
อันนี้คือทำให้ นักศึกษามีความประทับใจกับอาจารย์
อืม แล้วท่านให้โอกาสเราสอบถามอาจารย์ช่วงที่บรรยายเนี่ย
ได้ถามได้ครับ
โอ้ได้อยู่ใช่ไหม อืมอืม
แล้วก็ในเวลาที่ มีคนถามปัญหาก็เหมือนกัน
อืม
อาจารย์เถียรท่านก็มีลักษณะพิเศษ คือเวลาคนถามปัญหานี่บางทีอาจารย์เถียรท่านไม่ต้องรอให้ถามจนจบ
อืม
พอถามไปสักครึ่งปัญหาท่านตอบเลยคือเสียเวลา
อืม
<laughs> ไม่ต้องรอให้จบคือรู้แล้วว่าจะถามเรื่องอะไร
อืม โอ
<laughs> รู้แล้วคงจะตอบยังไง
้ ตอบก่อนเลย
ตอบก็เลย
เออ
<laughs> ไม่ว่าจะในห้องเรียนหรือแม้แต่ในเวลาไปแสดงปาฐกถากันเหมือนกันเวลามีคนถามนี่ท่านไม่ต้องรอให้ถามจบ
อืม อืม อืม
พอเรื่องปัญหาสักครึ่งปัญหาก็ท่านก็ตอบแล้ว
อื
เสียเวลาเพราะอาจารย์เป็นคนที่
ม
พูดเร็ว นะ
อืมอืม
ท่านฟังก็คงจะ
ใช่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 รวดเร็วเร็วมากเร็วมาก
เป็นคนพูดเร็ว แล้วก็เสียงค่อนข้างจะแหลมแหลม
ใช่แหลม
แต่ว่า
ถ้าคนไม่รู้มันคล้ายๆจะด่าเนี่ยเลยประมาณนั้น
ใช่ ครับ
เออ
ดังนั้น การพูดการสอนท่านอาจารย์นี่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในวิชาการของตนเอง
อืมอืมอืม
นะครับมีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจและก็มีความ มั่นคงในเรื่องของหลักฐานข้อมูลอะไรนี่นะครับ
อืมอืมอืม
อาจารย์ไม่รู้บาลีแต่ว่าอาจารย์สอนอาจารย์เขียนอาจารย์ก็จะยกบาลีมาเป็นตับๆจำ
อื ม อืมอืม
นะครับ เรื่องไหนที่ท่านอาจารย์ท่านเห็นว่าดีมีประโยชน์หรือชอบใจนี่ท่านก็จะจำ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นบอกความจำจะทำประโยชน์ให้กับท่านอาจารย์เยอะเลย
โอ
นะครับ
้
ก็มี ก็เนี่ยนักศึกษารุ่นผมนี่แหละก็เคยพูดยาวๆกับท่าน
เออเออ เออ
ว่า คืออยู่มีอยู่สองเรื่องที่เคยพูดยาวๆกับท่าน
อืมอืม
เรื่องแรกก็คือ เพราะอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ ทำตัวแบบธรรมดามาก
อืมอืมอืม
ไม่แต่งเนื้อแต่งตัวไม่ได้อะไร
อืม
เสื้อผ้าที่อาจารย์ใช้นี่ได้ทราบว่า
อืม
หลานชายเป็นคนช่วยซักให้
โอ้อืมอืม
แล้วอาจารย์ใส่เสื้อใส่กางเกงไม่ต้องรีด
อืม
แล้วก็ชอบใส่เสื้อผ้าสี เทาๆสีมอๆอะไรมันไม่ฉูดฉาด
อืมอืม
นะครับเสื้อก็อาจจะลายนิดๆอะไรไม่ถึงกับขาวไม่ถึงกับแดงอะไรประมาณ
อืมอืม อืมอืม
กางเกงก็ไม่รีด แล้วก็ใส่รองเท้าก็ธรรมดาธรรมดาเก่า
อืม
ไม่ว่าอาจารย์จะสอนหรือไปปาฐกถาที่ไหนอาจารย์แต่งชุดแบบนี้
อืมอืมอืม
นะครับเวลามีคนมาเชิญไปปาฐกถาอาจารย์จะถามซะก่อนว่าผมแต่งตัวธรรมดาไปได้ไหม
อืม
เนี่ยแบบที่แต่งนี่แหละไปได้ไหม
เออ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 
ถ้าแบบนี้ไปได้ก็ไป
เออถ้าจะให้ใส่สูทนี่ไม่เอาใช่ไหม <laughs>
แมว ท่านก็บอกท่านเป็นคนขี้โรค
อืมอืม
ต้องทานยาต้องอะไรอยู่เสมอนี่นะครับ
อืมอืมอืม
จึงบอกว่า
จะเป็นเพราะความสะอาดมากเกินไปไหมท่านอาจารย์หรือมันไม่เกี่ยวหรือว่า
ท่าน ไอ้ความสะอาดมันก็อาจจะเป็นลักษณะหนึ่งของตัวท่าน
บุคลิกนิสัย
แต่คง บุคลิกนิสัย
อืม
ก็คงจะเป็นเรียกว่าเป็นบุญของท่านแหละ
เออ
ท่านหมดบุญแค่นี้
เออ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 เจริญพร
<laughs> ครับ
อืม แล้วต่อ
แล้วก็
เจริญพร
เรื่อง เครื่องรางของขลังนี่ท่านก็สนใจ
อืม
แล้วก็เรียนจริงๆนะคาถาอาคมใช่ใช่คาถาอาคม
อย่างดูพระเครื่องนู่นนี่คาถาอาคม อืม อืม
ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า ท่านเคยไปพิสูจน์เรื่องไอ้คาถาอาคมกับ ครูอาจารย์บางท่าน
อืม
เรื่องตะกรุด
โอ้
ที่ว่าเสกตะกรุด
อืม
นี่นะครับ
อืม
คือเอา เท่าที่พอจะนึกได้ก็คือรู้สึกเกี่ยวกับ เสกตะกรุดแล้วก็โยนทะเลและโยนน้ำนี่นะครับ
อืม
แล้วก็เสกให้ตะกรุด
อืม
ขึ้นมา
อืม
ไปทดลองกันที่แถว บางแสนหรือแถวอะไรแถวนี้แหละ
อืม
โอ้เล่นกันจริงจัง
อืม
สุดท้ายท่านก็ทิ้ง
อืม
เพราะท่านเห็นว่าไม่มีสาระ
อืม
<laughs> แต่ว่าเป็นคนที่อยากรู้อะไรแล้วก็
ศึกษาเอาจริงเอาจัง
ตั้งใจเรียนศึกษาจริงๆอาจารย์
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็พูดได้ทุกรูปแบบ
อืม
โหราศาสตร์ก็พูดได้
อืม
เพราะท่านเรียน
เรียนมาแล้วศึกษามาแล้ว
บรรดาของขลังทั้งหลายอาจารย์เกจิทั้งหลายท่านรู้
อืม
เพราะท่านเคยเรียนเคยเล่นมาแล้ว
อืม
นะครับ
เห็นฟัง จากพระที่ท่านถามตอนตอบปัญหาเนาะอาจารย์เนาะเห็นบอกว่าท่านอาจารย์เองไม่ค่อยได้ปฏิบัติวิปัสสนาเท่าใดนัก
ครับ ครับ
ก็ธรรมดาใช่ไหมที่ท่านอาจารย์ว่า
ใช่ใช่ ครับ
แต่ว่าถ้าอยากจะเห็นภพภูมิหรือเรื่องของนรกสวรรค์อะไรต่างๆให้ไปฝึกวิชาธรรมกายว่างั้นใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ครับ
ท่านบอกอะไรนั้น
ครับ
ก็แสดงว่าท่านอาจารย์ก็เรื่องปฏิบัติ
คือ คำสอนในเชิงปฏิบัตินี่ ผมว่าอาจารย์ก็รู้โดยการศึกษานี่นะครับอย่างเช่น
เจริญพร
ลำดับเรื่องญาณเรื่องจิตเรื่องอะไรโหท่านว่าได้คล่องแคล่ว
อืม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 
นะครับหรือเรื่องของ ไอ้ฌานสมาบัติอะไรท่านต่างๆนี่ท่านอธิบายได้คล่องแคล่วเพราะว่าท่านจ
อืม อืม อืมอืม
ำแม่น
อืม
แล้วนอกจากจำแม่นแล้วนี่ท่านก็ยังมาวิเคราะห์ตีความ
อืม
นะครับทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นพูดได้น่าฟังขึ้นในประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
แล้วอาจารย์เสถียรท่านก็มีอีกลักษณะหนึ่งที่น่าสนใจคือ ท่านชอบคิดคำอะไรใหม่ๆมาใช้
โอ
ในการที่จะพูดวิชาการ
้ ยกตัวอย่างได้ไหมอย่างเช่น
ก็อย่างเช่นโดยเฉพาะยิ่ง ทางฝ่ายมหายาน
อ่าอ่า
เพราะตำราส่วนใหญ่ก็เป็นจีนที่ถอดมาจากสันสกฤตใช่ไหมครับ
เออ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  เออเจริญพรอืม
ท่านก็พยายามจะแปลจากจีนกลับไปสู่สันสกฤต
อืม อืมอืม
เพราะนั้นบรรดาชื่อพระสูตรต่างๆที่แปลเป็นภาษาไทยนี่เข้าใจว่าอาจารย์เสถียรนี่มีส่วน ในการที่จะแนะนำว่าควรจะแปลว่ายังไง
อืม อ๋อหมายถึงว่าคำศัพท์ที่ถอดออกจากภาษาจีน
ใช่ ใช่ใช่
อืมให้มันตรงกับภาษาไทยหรือสันสกฤตว่ายังไง
ให้มันใกล้กับสันสกฤตใกล้กับภาษาไทยอะไรประมาณนั้นเพราะว่า
อืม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 
สันสกฤตก็ดีอะไรก็ดีที่ถอดไปเป็นจีนนี่มันไม่มี เขาเดิมอะไร
รากเหง้าโอ้เขาเดิมไม่เหลือ
ไม่เหลือเลย
ยกตัวอย่างเช่นพระสูตรเกี่ยวกับเพชรก็คือวัชรสูตร
อืมใช่ใช่
เกี่ยวกับดอกบัวก็สัทธรรมบุญตริกสูตร
ใช่ใช่ถูกต้องทำนองนั้น
อ่า
อย่างเช่นมาทยมิกอะไรเรื่องนี้
วัทยมิกสูตร
ใช่ใช่
เจริญพร
ครับ
ปัจจยาปารมิตาสูตรอะไรพวกนี้เนาะอาจารย์
ปรัชญาปรมิตาสูตรอะไรเนี่ยอาจารย์เถียนมีส่วนในการช่วยด้านนี้มากใช่ใช่
เออ เออเออเออ อืม บัญญัติคำศัพท์เนาะอาจารย์เนาะ เจริญพร
แล้วก็ ในข้อเขียนของท่านอาจารย์เองนี่ท่านก็ ใส่คำพวกนี้ไปเยอะคำแปลกๆใหม่ๆที่ท่านคิดขึ้นมาเพื่อให้ดูมันสละสลวย
อืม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 
ให้มันดูมันเป็นวิชาการมากเลยมากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืมอืม แล้วมันพอมาแปลภาษาไทยหรือสันสกฤตแล้วดูมันไพเราะนะอาจารย์เนาะไพเราะแล้วดู
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าว่าถ้าเราไม่รู้รากเหง้าของศัพท์เนี่ยรู้สึกว่า
อืม
มันความเข้าใจ การอมใจความมันจะน้อย
ใช่
เอ
ครับ
อแสดงว่าท่านอาจารย์ก็มีส่วนในส่วนนี้
ใช่ใช่
อื ม
แล้วก็ พื้นฐานที่สำคัญ หรือผู้ที่ช่วยเรียกว่า ปลุกปั้นท่านมานี่ก็คือท่านอาจารย์สุชีพ
อืม
นะครับ
แต่อาจารย์สุชีพนี่ท่านก็เสียต่อจากอาจารย์เสถียรกี่ปีไหมจ๊ะ
อ๋ออาจารย์ชีพนี่ท่านเสีย ท่านอยู่มาอีกนาน
โอ
เสีย้ไปเมื่อ
อืม
น่าจะ 47 48ประมาณนี้ 2547 48 นี่นะ
โอ้อยู่มาได้นานนะอาจารย์เนาะ
พระอาจารย์ชีพท่านอายุ80กว่า
อ๋อ
ครับ พระอาจารย์เถียรนี่ตอนท่านเสียนี่อายุแค่37กว่าๆนั่นเอง
อืม
ถ้าโดยปีก็ประมาณ38 ครับ
อายุ 38
ใช่
อืม เสียดายไม่ได้ไปเยี่ยมท่านอาจารย์สุชีพ
อืม
<laughs> ท่านไปซะก่อน
ครับ
เจริญพร
อีกงานนึงก็คือยุวพุทธนี่
อ่า
ถือว่าอาจารย์เสถียรเป็นผู้ริเริ่ม
อืม
ยุวพุทธิกะสมาคม
อ่า
ตอนนั้นอาจารย์เถียรก็น่าจะอายุประมาณสัก19หรือ20นี่แหละ
อืม
อยู่ที่วัดกันนะครับตอนนั้นอาจารย์เถียรก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์สุชีพสุชีโวภิกขุอยู่
อืม อืม อืม
อาจารย์เถียรก็เป็นผู้ริเริ่ม
อืม
ตั้งขึ้นที่วัดกันมาตุยาราม
อืม
นะครับยุวพุทธิกะสมาคม
เจริญพร
แต่ว่าอาจารย์เถียร ไม่ได้เข้าไปเป็นประธานหรือไม่ได้เข้าไปเป็นกรรมการของยุวพุทธิกะแต่อยู่ในฐานะเป็นที่ปรึกษา
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์เถียรทำประจำก็คือช่วยบรรยาย
อืม
ช่วยปาฐกถาอะไรประมาณนั้น
อืมอืมอืม
นะครับ เนี่ย แม้แต่ ยุวพุทธิกะสมาคมนี่ก็เป็นคำที่น่าจะอาจารย์เสถียรนี่เป็นคน
ตั้งให้ใช่ไหม
ตั้งให้
อืม
ครับ
คือวัยรุ่นหนุ่มสาว
ใช่ใช่
ก็เลยใช้คำว่ายุวะ
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์เถียรก็ถือว่าเป็นคนที่ ทำคุณประโยชน์ให้กับพุทธศาสนาในเมืองไทยเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะมากอาจารย์เพราะว่าแม้กระทั่งอย่างพวกอาตมารุ่นหลังเนี่ย
เยอะมากใช่ อืม
อยากจะได้ข้อมูลเชิงลึกด้านพุทธศาสนาทั้งไทยทั้งอินเดียบริเวณแถวนี้เราก็ได้รับจากท่านอาจารย์เสถียรเป็นหลัก
ครับ
เราต่อมาก็มีท่านอาจารย์เจ้าคุณหลวงพ่อประยุทธ์เรา
ครับใช่
ลงมาแต่ว่าถ้าจะเป็นชั้นต้นเนี่ยก็คือท่านอาจารย์เสถียรแล้วก็อย่างที่อาจารย์ทราบเนาะเพราะท่านบรรยายนี่มันตื่นเต้น
ใช่
แล้วก็เหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่ท่านอาจารย์เองก็เหมือนกับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นมันเห็นมันภาพมันชัดเจน
<laughs> ครับ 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 ครับ
เจริญพร
แม้แต่เรื่อง หนักๆยากๆเช่นอภิธรรมนี่
เจริญพร
อาจารย์เถียรก็ไม่เคยไปเรียนที่ไหน
เออเออเออ
ศึกษาเอง
เออนั่นสิอาตมา
อ่านเอง
เข้าใจตรงปฏิจจสมุปบาทเรื่องไอ้พวกเนี้ยซึ่งเป็นคำลึกๆนะอาจารย์เนาะ
ครับ อืม
แล้วเอออาจารย์อธิบายรายละเอียดมากเลยนะ
ครับ ครับ นี่ก็อาจารย์ที่ท่านก็เล่าเหมือนกันว่า วิธีเรียนอภิธรรมของอาจารย์เถียรก็คือท่านก็อ่าน
อืม
ตลอดตำราอะไร
อืม
เสร็จแล้วก็ พอมีโอกาสก็ไปวัดมหาธาตุบ้าง
อืม
ไปถามครูบาอาจารย์บางท่านเป็นบางครั้งบางคราว
อืม อืม
ไม่ได้ไปนั่งเรียน
อืม
แล้วสุดท้ายท่านก็ไปสอนอภิธรรม
อืม
ไปบรรยายอภิธรรมให้ อภิธรรมมูลนิธิ
เออ
ของท่านกิติวุฒโธเนี่ยเป็นประจำ
เออ เอออาจารย์แล้วแค่อ่านนี่มันทำความเข้าใจได้หรือพระอภิธรรมเนี่ยมันจะแตกฉานได้เหรอ จิตเจตสิกรูปนิพพานจิตจีดวงเจตสิก
นั่นนะครับ นั่นแสดงว่าท่านมีความเข้าใจอะไรที่
เออ
เกิดจากไอ้อัจฉริยภาพของท่านนะครับผมว่านะ
เอ อเกิดจากอัจฉริยภาพ
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
เพราะว่าไอ้สับแสงบางทีมันโอ้โห
ใช่ใช่เราอ่านธรรมดามันยากต่อการเข้าใจอยู่นะอาจารย์นะ
<laughs> เออ ใช่ใช่
อืม
มันต้องเข้าใจในเรื่องของการจับความของการตีความอะไรประเภทนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วท่านก็ไม่ใช่เพียงเข้าใจเฉยๆ
อืม
คือเอามาทำให้มันฟังง่าย
อืม
เอามาทำให้มันฟังง่ายอย่างเรื่องยาวๆท่านก็เอามาสรุปให้มันเห็นว่าจริงๆแล้วสั้นๆมันคืออย่างนี้อย่างนี้อะไรประเภทนี้นะครับมันก็ทำให้
อืม
คนฟังนี่เข้าใจง่าย
อืม
เรียนได้ง่ายอะไรประมาณนั้น
อื
นะครับ
ม
อันนี้คือเป็นความพิเศษเฉพาะตัวของท่าน
ซึ่งคนอื่นก็จะเลียนแบบยากเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> ใช่ใช่
อ่า
ครับ จริงๆตอนนี้ก็ยังมี คำบรรยายของอาจารย์เถียนอีกเยอะที่ยังไม่ได้ถอดออกมาเป็น
อืม
หนังสือนะ
อ้าวเหรออาจารย์
ใช่
อัดไว้เป็นม้วนเทปใช่ไหม
ใช่ใช่นี่มัน้ก็มีหลายท่านที่สนใจ
โอ อืมอืมอืม
ก็มีอยู่บางท่านที่ท่านที่รู้จักเขาก็พยายามจะ กำลังจะถอดอยู่กำลังดำเนินการอยู่เข้าใจคงจะเสร็จไม่นานเนี่ย
อืม อืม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 
ผมก็ยังเชียร์เขาว่า ถ้าถอดเสร็จเมื่อไหร่นี่เอามาให้ที่นี่แล้วจะให้มหามกุฏพิมพ์ เผยแพร่จะได้เป็นประโยชน์กับ
อืม อ่า
ประชาชน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ผู้คนทั่วไปรวมทั้งพระสงฆ์องค์เณรยุคหลังๆก็จะได้มี
ใช่ ใช่ใช่ ครับแต่นับว่ายังโชคดีที่ยังมีเสียงของท่านอยู่เยอะพอสมควร
องค์ความรู้ ใช่ใช่ใช่เออ
ครับ
อย่างพวกอาตมารู้จักอาจารย์เสถียรเพราะว่าเสียงแท้ๆนะอาจารย์
ใช่
<laughs> เสียงต่อมาถึงมาค้นหนังสือ
ครับ
แต่เสียงมันฟังง่ายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับใช่
ฟังง่ายนอนยังไงก็ได้เปิดไฟดับไฟแล้วก็สามารถเปิดฟังได้เลยอะไรเงี้ย
ครับ
ทำกิจอะไรก็สามารถฟังได้
เสียปี 09วันที่ท่านอาจารย์จะเสียนี่ตามที่ท่านอาจารย์ที่ท่านเล่าไว้นี่ก็คือว่า
09
คือไม่มีอะไรผิดปกติ
อืม
วันนั้นก็ ท่านอาจารย์ก็กลับจาก ที่ จากมหามกุฏนี่แหละ
อืม
กลับบ้านตอนเย็นๆไปถึงบ้านก็
อืม
อาบน้ำอาบท่าเสร็จอะไรเรียบร้อย
อืม
อาจารย์ก็ยัง ออกไปธุระข้างนอกด้วยซ้ำออกไปธุระข้างนอกสักไม่นาน
อืม อืม
ก็กลับเข้ามา
อืม
ก็ทำโน่นทำนี่ เข้าใจว่าประมาณสัก4 ทุ่ม
อืม
อาจารย์ก็เข้านอนตามปกติ
อืม
จนกระทั่ง ถึงเช้า
อืม
ก็น่าจะหมายความถึงคนใช้และเด็กในบ้านเนี่ย
อืม
รู้สึกเอ๊ะทำไมวันนี้ อาจารย์เถียน ยังไม่เห็นตื่น
อืม
ก็เลย ไปที่ห้อง ให้จะไปเรียก
อืม
แต่ก็ไม่เห็นตอบ ไม่เห็นตื่นอะไรเลยก็มาบอกคุณแม่
อืม อืม อืม
บอกเอ๊ะ อาจารย์ทำไมก็ไม่ตื่นก็ไม่รู้
อืม
แม่ก็เลย ลองขึ้นไปดู
อืม
น่าจะประมาณทัก9 โมงแล้วมั้งนะขึ้นไปดู
อืม
เปิดไอ้ตอนนั้นก็เรียกไม่มีเสียงตอบก็เปิดห้องเข้าไป
อืม
แสดงว่าอาจารย์นอนไม่ได้ล็อกห้อง
อืม
เปิดห้องเข้าไป ก็เห็นอาจารย์นอนอยู่บนเตียง
อืม
ก็ไปเรียก ก็เห็นเฉยๆ พอเข้าไปดูใกล้ๆเอ้า
อืม
ตายแล้วนี่
โอ้เอาแสดงว่าอาการของโรคไม่ปรากฏเลย
<laughs> ไม่ปรากฏ
แล้วหมอวินิจฉัยไหมอาจารย์ว่าเป็นโรคอะไร แล้วตอนที่ท่านอาจารย์เสถียร ท่านละสังขารแล้วไป สวดพระอภิธรรมที่วัดเทพศิรินทร์นะอาจารย์เนาะ
ครับ ตอนแรกไปตั้งศพที่วัดจักรวรรดิ
เอาวัดจักรวรรดิก่อน
เพราะตอนนั้นที่วัดจักรวรรดิก็มี ที่เป็นลูกศิษย์ท่าน
อืมอืมอืม
พระมหาสอน
อืม
ตอนหลังท่านก็สึกลาสิกขา
อืม
ก็มีพระมหาสอนวัดจักรวรรดิ
อืม
พระมหาสุชินวัด
อืม
กำนันตุยารามช่วยจัดการเรื่องศพให้ท่าน
อืม อืม
ไปตั้งอยู่ตั้ง เดือนกว่า
โอ้
32 วัน
อืมอืม
ที่วัดจักรวรรดิ แต่ตอน สุดท้ายก็ย้ายไปที่วัดเทพศิรินทร์
อืม
คือยังไม่ได้ฌาปนกิจทันที
โอ
เอาไป้
ตั้งไว้เฉยๆเก็บไว้ก่อน
ทำพิธีแล้วก็ไปเก็บไว้ก่อน แล้วจึงค่อยพระราชทานเพลิง
โอ
ครับ
้
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ครอบครัว เขาตะลึงเหมือนกัน
อืมอืม
เพราะทางครอบครัวก็ไม่รู้อาจารย์เถียนทำอะไรบ้าง
โอ
วันหนึ่งอาจารย์เถียนก็ออกจากบ้านก็ไปไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไม่สนใจเรื่องการค้าการขายไม่สนใจ
้ อืมอืมอืม อืม
นะครับไป
แต่ผลที่จะเห็นผลงานของท่านอาจารย์ก็ต่อเมื่องานศพใช่ไหมท่านอาจารย์อื
ถูกต้องใช่ พวกญาติก็ตกตะลึงว่า
ม เออ
มาได้ยังไง <laughs> ทำไมถึงอะไรยังไง
พระสงฆ์องค์พระเจ้าพุทธบริษัทมากันแน่นหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
โอ
ครับก็มีสมเด็จพระสังฆราชไปเป็นประธานสวดศพอะไรอะไรให้อะไรต่างนี่นะครับ
้ โอ้ เออเออ เออคุณแม่ก็คงจะปลื้มใจบอกเฮ้ยลูกเราไม่ใช่ไหมเห็นแต่งตัวออกจากบ้านทุกวันไม่รู้ทำอะไรใช่ไหม
ก็ ใช่ ใช่ ไม่รู้ไปไม่รู้ทำอะไรนะครับ
อ๋อ
ไม่สนใจ
เออเออ
แล้วก็ ท่านอาจารย์ชีพท่านก็เป็นหลัก ในการดำเนินการอะไรต่างๆอาจารย์ชีพท่านก็ช่วยเป็นหลักให้
อืม อืม ตั้งแต่อาจารย์สุชีตั้งแต่ท่านอาจารย์เสถียรท่านสอนมาจนกระทั่งท่านละสังขารนี่คำนวณโดยแล้วพระคุณเจ้าเราที่เป็นลูกศิษย์ท่านน่าจะประมาณเท่าไหร่อาจารย์ ถึงพันไหมอาจารย์
ก็16 ปี
16 ปีใช่ไหม
16 ปีก็ตีถ้า16 รุ่น
เออ16 รุ่น
นะแล้วแต่ละรุ่นสมัยก่อนก็ บางรุ่นก็น้อยบางรุ่นก็มากแต่ว่าอย่างน้อยๆก็100
เออเออ
กว่าแต่ละรุ่น 100 กว่า
เออเออเออโอ้แสดงว่าพันขึ้นได้อยู่นะอาจารย์นะ
ก็ต้องเป็นพัน
อืม
ครับ แต่ละรุ่นก็100 กว่าบางทีก็ถึง200ประมาณนั้นสมัยนู้น
อืม อืมท่านเหล่านั้นนี่พอได้ทราบข่าวก็น่าจะมาร่วมเหมือนกัน
ใช่ใช่
โอ
ครั้บ
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะอาจารย์เนาะ
ก็เรียกว่า แน่นวัดทุกวัน
โอ
สมั้ยนั้นนะครับ
ทุกวันนี้เราจะหาครูบาอาจารย์ที่เป็นคฤหัสถ์ที่ได้รับการยอมรับจากพระสงฆ์ทั่วไปอย่างท่านอาจารย์เสถียรนี่หายากเหมือนกันนะอาจารย์เนาะ
ผมว่าก็น่าจะ หายากอยู่นะเท่าที่รู้ๆครับ
เออ ใช่ <laughs> ใช่เจริญพรอาจารย์
ครับ
อืม
เพราะว่าท่านอาจารย์เถียรนี่ท่าน คือท่านไม่ได้สอนเฉพาะในมหาวิทยาลัย
อืมอืมอืม
นะครับท่านก็สอนตามสอนไปปาฐกหรือไปบรรยายพิเศษตามมหาวิทยาลัยอื่นด้วย
พุทธสมาคม
จุฬาธรรมศาสตร์แล้วก็พุทธสมาคมทั้งของไทยของจีนอะไรประเภทนี้นะครับ
อืม อืมแล้วก็ยุวพุทธด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อาจารย์แล้วสุดท้ายทีนี้ก็ อยากจะสอบถามในฐานะที่ท่านอาจารย์เป็นลูกศิษย์ชุดสุดท้ายเนี่ยท่านอาจารย์เสถียรเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราในรูปแบบไหนบ้างอาจารย์
คือเท่าที่สังเกตตัวเองนะครับ
เจริญพร
ว่าสิ่งที่เราได้จากท่านอาจารย์เสถียรก็คือ หนึ่ง ได้ความสนใจของท่านว่าวิธีการเรียนรู้
อืม
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสนใจ
อืม อืม
ถ้าเราสนใจเห็นประโยชน์มันก็ทำให้เรา
อืม
สามารถจะศึกษาทุ่มเทอะไรเรื่องนั้นได้
อืมก็คือฉันทะนะอาจารย์เนาะ
ใช่ฉันทะ
อืม
ความสนใจความพอใจ
อืม
แล้วอีกงานหนึ่งที่เราเห็นได้จากตัวอย่างของอาจารย์เถียรก็คือ แสดงว่าคนที่มีธรรมนี่ คนที่มีธรรมในใจมีคุณธรรมในใจนี่
อืม
จะต้องเป็นคนที่ ปฏิบัติได้ด้วย
อืม
เพราะอาจารย์เถียรนี่ท่าน ไม่ใช่แค่รู้ไม่ใช่แค่สอน
อืมอืมอืม
แต่ว่า ท่านปฏิบัติด้วย
ใช่
เช่นเป็นคนไม่ ฟุ่มเฟือยเป็นคนไม่โอ้อวดเป็นคนไม่
อืม
ฟู่ฟ้าเป็นคนที่ไม่อะไรอะไรคือทำตัวเป็นปกติทำตัวเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา
อืม
นะครับ
อืมอืม
แล้วก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อกับทุกคน
อืม
เป็นคนที่เอื้อเฟื้อกับทุกคน
อืม
แล้วก็ ผมว่า ลักษณะที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ คือเป็นคนไม่อวดตัวเอง
อืม
อันนี้ก็ น่าจะทำนองเดียวกับท่านอาจารย์สุชีพ
อืม
เป็นคนที่ไม่อวดตัวเองไม่อวดอ้างว่าเป็นผู้รู้ไม่อวดอ้างว่าเป็นคนเก่งอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ เคยอวดอ้างตัวเองว่าเป็นผู้รู้หรือเป็นผู้อะไรอะไร แล้วก็มีความ อ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นได้ อันนี้ผมเข้าใจว่าคงจะส่วนหนึ่งคงจะมาจากท่านอาจารย์สุชีพด้วย
ที่จะเป็นแบบอย่างให้
จะเป็นแบบอย่างเพราะอาจารย์เถียงก็ให้ความเคารพกับท่านอาจารย์สุชีพมาก นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันอาจารย์ชีพก็ให้เกียรติกับท่านอาจารย์เสถียรมาก เพราะอาจารย์สุชีพเนี่ยแหละที่เป็นคนเชิญอาจารย์เสถียรมาเป็นอาจารย์สอนในสภาการศึกษา
ที่อาจารย์บอกว่าเป็นคนปั้นให้เกิดครั้งที่สอง
ใช่
เจริญพร
ใช่ใช่ แล้วก็อาจารย์เสถียรก็เป็นคนเรียกว่า อุทิศหรือทุ่มเทตัวเองให้กับ พุทธศาสนา จริงๆเต็มที่นะครับไม่ว่าจะทำอะไรอะไรถ้าเป็นเรื่องทางพุทธศาสนาอาจารย์เสถียรยินดี ยินดีทำให้เพราะฉะนั้นอาจารย์เสถียรก็ ยินดีไป สอนพระสอนเณรตามวัดต่างๆวัดพุทธวัดจีนอะไรประเภทนี้นะครับ หรือถ้ามีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับพุทธศาสนา อาจารย์เถียรก็ยินดีช่วย เพราะฉะนั้น ในสมัยอาจารย์เถียรเป็นยังมีชีวิตอยู่นี่ ท่านก็มักจะ ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานระหว่าง เถรวาทมหายาน นะครับถือว่าอาจารย์เถียรมีบทบาทมากเลย แล้วก็ อาจารย์เถียรก็เอาเถรวาทนี่แหละ ไปช่วยสอนช่วยแนะให้ทางมหายานได้เข้าใจมากขึ้นนะ
คือเอาทั้งสองฝ่ายเชื่อมเข้าหากัน
ใช่ ใช่
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับถ้าเป็นพวกเราเถรวาทก็รู้สึกมันมหายานดูห่างไกลแล้วบางทีมุมมองของเรากับมหายานบางทีก็อาจจะไม่ค่อยดีนักบางประเด็นนะอาจารย์เนาะ
ครับ
ถ้าอาจารย์ก็จะเอาความรู้พวกนี้มาเชื่อมกันทั้งสองฝ่าย
ครับครับ และโดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งของเราเนี่ย ก็น่าจะถือได้ว่าเป็นแห่งแรกในเมืองไทยที่ เริ่มสนใจและศึกษามหายานอย่าง จริงจัง
เรามีวิชาพุทธศาสนามหายานประจำ
ใช่เพราะแต่ก่อนเราก็ไม่เคยได้สนใจมหายานไม่เคยได้รู้จักอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอาจารย์เถียรท่านก็ทั้งสอง ทั้งมัจจุราท่านก็ไปสอนบ่อยสมัยก่อนนะครับโดยเฉพาะ ที่วัดมหาธาตุนี่ ท่านไปปาฐกถาเป็นประจำ
อ๋อ
อภิธรรมมูลนิธิของท่านกิติวุฒโธเนี่ยคือแหล่งหลัก แล้วก็อาจารย์เถียรนี้เหมือนกันที่เป็นคน พยายาม ขวนขวาย กระตุ้นให้มีการ แปลคัมภีร์ทางมหายานมาเป็นภาษาไทย เพราะสมัยก่อนเราก็ไม่ค่อยมีใครสนใจ คนที่เริ่มแปลพระสูตรทางมหายานมาเป็นภาษาไทยครั้งแรกนี่ ก็น่าจะสมัยสมเด็จมหาสมณเจ้า วัดเฉจริกาสูตรสมเด็จพระ ท่านก็ทรงแปลเป็นภาษาไทย แล้วต่อมาก็คือท่านอาจารย์สุชีพ เพราะท่านรู้สันสกฤต